สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรทำให้เรารวยเราเฮงเราปังกันบ้าง เริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดเยอะ ซื้อตามที่เรารู้สึกชอบและ ถูกจริตมาเลยนะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดวันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขการทำบุญนะคะ เลขการทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงความปังกับคุณ วันพุธให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหน ซื้อเลขบ้านหลังนั้นนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปกันเร็วๆ วัน พฤหัสบดีนะคะ ให้ซื้อเลขการเรียนการศึกษาค่ะ วันนี้การเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ วันศุกร์เหมือนหมอแก้ววันนี้ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขบ้านหลังนั้นนะจ๊ะ และวันสุดท้ายนั่นก็คือวันเสาร์ค่ะ ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท คนที่คุณรู้สึกสนิทสนมที่สุดวันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้เด่นอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยค่ะ